3ตัวที่ลงมาช่วยเกมรับเนี่ยฟอร์ซานารี ซาโดคาเซ่แล้วก็เดรินซิสเนี่ยโอ้โห
สูงปี๊ด กำแพงเมืองจีนอ่ะ
สูงมากคือหลังก็มาครับปาเดชาให้มาแล้วเปิดกลับเข้าไปจังหวะนี้ตวัดมาแล้วยิงอุ้ยพิสารเซฟซ้ำอีกทีไม่ได้ครับลูกนี้ตวัดยิงของคิมจีมินครับ
โอ้ย เป็นไงสูงเหรอสูงเหรอเปิดท้าทายครับ คือรู้ว่าสูงก็เลยเปิดไม่โด่งครับจังหวะเล่นสั้นๆมาแล้วเปิดเนี่ยไปบริเวณนี้ให้บอลมันตกพื้นครับแล้วโอ้โหเคลียร์ไม่ขาดโดนช้าจ่อๆโชคดีพิสาร super save ครับ คือเปิดโด่งรู้ว่าติดแน่เลยเปิดพุ่งๆแบบนี้แล้วโอ้โหลูกนี้ก็ super save เลยครับพิสารครับ
จังหวะจ่อมากนะครับอโมริมเนี่ยจังหวะไขว้มาเนี่ย อามาดูก็รออยู่ตรงนั้นพอดีนะครับจิ้มจ่อๆเลยพิสารยังโชว์ super save ครับขวานพพลนะครับให้มาจังหวะที่อามาดูปั่นด้วยซ้ายฉลับมาวาลิสมงแล้วเหมือนเอ้า
จุดโทษไหมนั่นแหละครับ
อาจารย์โอ้โห
จังหวะมงแล้วบอลไปโดนมือครับวาริชชูทองโอ้ลูกนี้
โอ้หน้าเซ็งเลยครับ
คือเจ้าตัวรู้ตัวเลยว่ากะจังหวะบอลไม่ดีครับจังหวะขึ้นมงอะใจกะมงสกัดแต่บอลมันไปโดนแขนด้วยครับเรียบร้อยดูภาพช้าว่าชัดขนาดไหนครับจังหวะอามาดูหยอดมาแล้วจังหวะนี้ไม่มีอะไรนะครับโอ้แต่ว่านี่ครับไปโดนแขนก่อนครับวาริชครับคือจังหวะมงเนี่ยคิดว่าบอลมันจะลอยสูงกว่านี้ฮะแต่บอลเนี่ยเหมือนมันเด้งพื้นมันฉลับครับแล้วพอมันตกพื้นเนี่ยมันขึ้นไม่สูงครับขึ้นไม่ถึงหัวไปโดนแขนครับเรียบร้อยครับ
กะจังหวะพลาดครับวาลิชชูทองโอ้โห
คือตำแหน่งบอลมันก้ำกึ่งว่าจะพักอกเล่นหรือจะหม่งสุดท้ายพอเลือกหม่งกลายเป็นบอลมันขึ้นไม่ถึงหัวสิครับเอาแล้วครับจุดโทษของเจ้าถิ่นขอนแก่นครับ
คือมาอีกทีบอลถึงตัวแล้วครับลูกนี้ ต้องบอกว่า รับเคราะห์ไปครับวาลิชชูทองมาลุ้นกันลูกยิงของฟิลิเป้อโมริมครับ
พี่เป้เจอพี่เอครับ
ครับ ฟิลิเป้ครับ จะ ทำสมาธิครับแล้ว วิ่งมาหยุดนิดหนึ่งแล้วยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับขอนแก่นยูไนเต็ดออกนำครับนาทีที่9จากฟิลิเป้อโมริมครับ
1-0 ครับนักเตะที่ย้ายมาจากการท่าเรือครับฟิลิเป้อาโมริมครับ ยิงให้เจ้าถิ่นขอนแก่นครับขึ้นนำบีจี 1-0 ครับจากลูกจุดโทษนะครับเลือกยิงไปทางซ้ายมือของตัวเองครับ พิสานี่ไปคนละทางครับเอาแล้วครับสกอร์แรกมาแล้ววันนี้ครับ โอ้ถือว่าเป็นบทเรียนใหญ่ๆของวาริสเลยครับและดูจังหวะหลอกหน้าเท้าของฟิลิเป้ครับไปคนละทางครับแบบนี้ก็เรียบร้อยครับไม่ต้องแรงครับหลอกได้ก็จบเลยครับ
คือจริงๆอ่ะโดนท้าทายมาตั้งแต่เกมรับ ช่วงก่อนหน้าแล้วนะครับ โดนเลี้ยงจี้แบ็กสองฝั่งมา 2-3 ครั้งแล้วทั้งฟิลิเป้ทั้งอามาดูแล้วลูกนี้ เอาตรงๆวาลิสเองก็ต้องรับเรื่องของแฮนด์บอลไปแต่ว่าถ้ามองกันในภาพรวมเนี่ยไปปล่อยให้ขอนแก่นอยู่ได้เลี้ยงจี้เข้ามาก็ลำบากเลย
ให้เขาเปิด คือ บอลขอนแก่นเนี่ยซ้ายขวานี่ อันตรายอยู่แล้วครับ
เดี๋ยวต้องดูวิธีการเพราะว่าซ้ายเนี่ยเป็นของโลเปสขวาชนาธิปโลเปสหยอดเข้ามาแล้วได้มงจนโอ้โห
โอ้ ย
โอกาสทองเลยครับเซดีนเอเดียเย่
คือเซดิน
ได้มงไม่เข้ากรอบครับ
คือไม่รู้ว่ามงชงหรือกะทำประตูเลยครับ จังหวะโอ้แต่ว่าเหมือนลายที่ขึ้นมาเนี่ยอาจจะยืนเหลื่อมล้ำหน้าอยู่ครับ
ครับให้มาชนาธิปออกบอลอ้าวยังไม่ออกครับล็อกกลับมาก่อน มีเอกนิษฐ์วิ่งตัวเปล่าไปแล้วครับเลี้ยงจี้เข้ามา เอกนิษฐ์กลับมาที่ชนาธิปโดนลุมแล้วครับชนาธิปจะแตะหนีอามาดูยังเข้าเขตโทษเอกนิษฐ์ทำชิ่งกับชนาธิปเปิดกลับเข้ามาแล้วยิงเรียบร้อยครับตีเสมอ 1-1 ครับจากมาติอุสฟอนาซารีครับ
มาแล้ ว พี่โย่งของน้องๆครับมาแล้วครับฟอร์นาซารีครับอุ่นเครื่อง2นัดมี2ประตูครับมาดูฟอร์นาซารีครับตีเสมอกับ บีจี ปทุมยูไนเต็ดแล้วครับ
ได้ประตูตีเสมอเร็วนะครับโดนแป๊บเดียวไม่ประมาณ5นาทีนะครับ
ครับ
โอ้ต้องชมการเล่นร่วมกันระหว่างชนาธิปกับเอกนิษฐ์เลยครับลูกนี้
โอ้นี่ครับบุ๊กเจเจบุ๊กบุ๊กเจครับ 1-2 แล้วเจกระชากมาลีดบุ๊ก 1-2 มาแล้วปาดมาช้าจ่อๆครับโอ้โห เจบุ๊กบุ๊กเจแล้วปาดมาฟอร์นาซารีแล้วยิงฉลาดด้วยนะครับคือมีตัวสไลด์มาแต่เลือกที่จะยิงไปทางเสา2ครับยิงหักข้อไปครับ
ครับ แต่ถ้าดู speed บอลวันนี้ BG เร็วกว่าวันเจอกับสารคามนะครับได้ชัวร์ๆเนี่ยก็อันตรายเหมือนกัน
ครับ
ชันอามาทะลุขึ้นมาครับเอกนิษฐ์เอ็มมาวีเว่หลุดเดี่ยวขึ้นมา อยู่ริมเส้นครับแล้วครอสกลับเข้ามาแล้วโอ้โหยิง
โอ้ โห
ไม่โดนครับฟอนาซารีกลับมาที่โลเปสให้มาที่เอนเดียเย่แล้วยิงด้วยซ้ายลูกนี้โอ้โห พยายามปั่นนะครับแต่ว่าเบียดเสาออกไปครับ
โอ้จังหวะฟอร์นาซารีได้กระโดดวอลเล่ไม่โดนครับแต่ว่าจังหวะเก็บตกแถว2เนี่ยเป็นเซดีนาเดเย่ครับดูจังหวะอีกทีครับเอ็มมาเว่เปิดมาแล้วกระโดดโอ้โหกระโดดขาซ้ายแต่บอลโดนขาขวาแล้วจังหวะนี้เซดีนปั่นโค้งๆแต่มันโค้งไม่พอครับ
โอ้แต่ชุดนี้บุกมาสวยนะครับเอกนิษฐ์ เหมือนโดนคนดูบ่นอยู่ว่าบอลช้าวันนี้เล่นบอลเร็วมากเอกนิษฐ์ครับเลี้ยงจี้เข้ามาเลี้ยงจี้มาแล้วลองยิงเองโอ้บอลตกพื้นแต่ว่าเข้ามือทางด้านของผู้รักษาประตูครับศิริวัฒน์
โอ้จังหวะเอกนิษฐ์ได้บอลนี่ไม่มีมองหลังเลยครับก้มหน้าก้มตาพาบอลลุยขึ้นหน้านี่คือสิ่งที่ บีจี อาจจะไม่มีในปีที่แล้วนะครับนักเตะที่ได้บอลแล้วไม่คืนครับการเลี้ยงการลุยแบบนี้ครับ โอ้นี่ครับเจ้าบุ๊กครับ ลูกตีเสมอก็มีส่วนสำคัญนะครับทำชิ่งกับเจให้หลุดไปแอสซิสต์ครับ
ใช่ เอมาวีเว่ให้มาที่โลเปสโลเปสม้วนกลับมาซ้ายมีแล้วทะลุมาครับเอมาวีเว่หลุดเดี่ยวแล้วมาอีกทีเลี้ยงจี้เขาเขตโทษเอมาเว่ล็อกเข้าซ้ายโอ้ยังอ่านได้ดีครับเลดิพงษ์แสงมะฮุงครับที่อ่านจังหวะนี้ได้แต่ได้เตะมุมครับบีจี
โอ้ย ดูจังหวะเล่นกัน2คนครับโจเอลโลเปสกับเอมาวิเว่แล้วเหมือนจะ ลายยืนเท่ากันกับตัวในครับ เนี่ยครับเสาสองมีแต่เลือกล็อกเข้าซ้ายเองครับโชคดีที่ยังสกัดแล้วบอลมันฉลับออกหลังไปครับ
ก็ต้องชมเนติพงษ์ที่ตามมาด้วยนะครับ
เอมาวีเว่เอาแล้วก็ทางด้านของ
อยู่ที่คนเปิดแล้วตอนนี้
แล้วก็อีกคนหนึ่งก็คือด้านของดรินซิตเนี่ยสูงใหญ่หมดเลยเอาเจเปิดมา
เปิดมาจังหวะนี้ได้มงครับแต่มงโดนใต้ลูกครับแล้วขึ้นไปเทค้ตัวลูกนี้ได้หรือเปล่าไม่ได้ครับโดนผู้รักษาประตูโอ้โหไม่ได้ไม่มีทางครับลูกนี้
โอ ยได้ แต่ว่าโดน ฟาวชาร์จครับ คือ แต่ว่า
คือไปโดนผู้รักษาประตูในเส้น6หลานี่ไม่ได้เลยครับศิริวัฒน์ออกมาคว้าไม่โดนบอลเลยครับแต่ว่าเอนเดียเย่เนี่ยเหมือนเทคตัวแล้วไปชนเลยครับ
ครับ ศิริวัฒน์ลุกมาโวยกองหลังครับบอกเฮ้ยไม่คิดจะช่วยหน่อยเหรอ ดูภาพจังหวะมงชงกลับมามันไม่ได้ลูกไม่ได้พุ่งไปมงตั้งพอมงตั้งเนี่ยดูครับ 3-1 ครับ <laughs> อาจจะเป็นเจ้าบุ๊กหรือเปล่าครับแต่ต้องดูว่ายืนแต่เปิดมาลูกนี้แล้วชาร์จโอ้โหลูกกาอากาศนี่เก็บได้หมดเลยแต่ไม่แม่นเองครับจังหวะเติมขึ้นมาของมิลอสดรินซิตครับ
โดดินซิชในจังหวะช้าเมื่อสักครู่ครับพลาดไป จ่อๆคนเดียวเหมือนกันครับ
โอ้ลูกกาอากาศปีนี้น่าสนใจครับ คือบอลแบบนี้เนี่ยดูครับโอ้โห
โอ้โห
กำแพง BG คือ
ครับ
4-5 คนที่สูงมากๆนะครับ
มาสิริวัฒน์ ยิงแก้วเปิดขึ้นมาบอลแรกไม่ดีพานุพงศ์โดนอีฟานตัดได้ให้มาที่โดอีโล่งๆโดอีวิ่งมาแปะจะไปเรียบร้อยครับโอ้โห
เอามา โอ้
2-1ครับทางด้านของโทโมยุกิโดอีครับซัดให้บีจีขยับนำอีกครั้ง
พี่ดอยของเราครับโดอีครับลูกนี้ต้องชมจังหวะอิรฟานเลยครับไปตัดบอลมาได้แล้วไม่ฟาวแล้วแทงลูกนี้เนี่ยโดอีเอียงเข้าขวาแล้วยิงเข้าไปครับเอาแล้วครับ โดนก่อนครับ BG แต่ว่ายิง2ประตูตอนนี้ขึ้นนำแล้วครับดูจังหวะไปตัดฟาวของอิรฟานครับเราไม่ฟาวกระแทกเหลี่ยมดีกว่าแล้วแทงลูกนี้ไม่ล้ำครับจับบอลแล้วเอียงขวาปั่นเลยครับเสาแรกครับ ศูนย์หน้าชาวดอยครับพี่ดอยครับ
ไม่ใช่
โดอีครับ
โดอี
เอียงปุ๊บแล้วเสาแรกครับผมลูกนี้ยิงเด็ดขาดมากครับ
โอ้แต่เลือกหลอกยิงนะคือเหมือนเอียงไปเสาสองแล้วแต่ว่าหลอกผู้รักษาประตูครับ
ครับ
เนี่ยครับจับแล้วมองเสาสองแต่เลือกเสาแรกแล้วยิงดีน้ำหนักดีครับโดอี
เด็กดอยของเรามาแล้วครับโอ้หลายคนบอกว่าแหมอยากเห็นฟอนนาซารีนานกว่านี้ครับแต่พอเป็นเกมอุ่นเครื่องเนี่ยให้โอกาสโดอีลงมาบ้างแล้วก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังครับ
เปลี่ยนวางยาวมาครับฟิลิปเป้เอาบอลลงแล้วฟิลิปเป้จ่อๆยิงลูกนี้โอ้โห
เอา โอ้ ย
พิสารครับโชว์ super save โอ้โหแล้วต้องเคลียร์ทิ้งออกมาครับอ้าวบอลหลุดเหมือนกันครับเอ็มมาวิเว่หลุดมา
เอา เอ็งทีค่าที
เอ็มมาวิเว่ครับเจอ สอนแล้วโดอีได้บอลโดอีบอลแรกจับแล้วยิงมูเบาเกินไปเหมือนกันครับคนละหมัดเลยตอนนี้
คนละเซฟครับพิสารศิลวัฒน์เอาโอ้โหเกือบได้แล้วก็เกือบโดน
โอ้ คือหลังกลับไปครับ ชุนยะ
นี่ได้ขึงนะครับขอนแก่นครับ
ปรับมาเล่นหลังสามเหมือนกันนะ ธินกรอสุรินครับ ให้บอลมาสั้นๆจักรี ออกบอลมาครับพานุพงศ์นี่มาเป็นมิดฟิลด์แล้วตอนนี้ธินกรครับออกไปซ้าย มีตัวเติมแล้วเปิดกลับเข้าไปฉลับ ทางด้านของศิวกรครับออกหลัง
เปลี่ยนตัวครับ
เปลี่ยนตัวอีกแล้วครับ อ้าวโดอีออก
เอาโดอี
สุรชาติเล่นค้รับ
โอ สุรชาติลงแทนโดอีนี่ต้องดูว่าใครจะไปยืนหน้าหรือเปล่านะ ตอนนี้ 1,031,400 Subscribe ครับ
สุดยอดเลย
ใครยังไม่ได้กดไซส์ฝากกด Subscribe ด้วยครับ
ศิวกรพลสัน ศิวกรพลสันเดี๋ยวต้องดูว่าสุดท้ายจริงๆจะเล่นตำแหน่งไหน
ศิวกร
คือต้องเห็นเล่นในทีมก่อนนะครับ
ครับ
เพราะที่ผ่านมากับเยาวชนนี่เล่นอีกแบบ เปิดเตะมุมเข้ามาครับขอนแก่นยูไนเต็ดมงเคลียร์มาได้ครับสุรชาติครับบอลแรกเป็นจังหวะเคลียร์ มีธงยกอยู่ครับพยายามฟ้องแต่ผู้ตัดสินปล่อยให้เล่นต่อแล้วครับขอนแก่นยูเปิดเข้ามาแล้วได้มงสะบัดจังหวะนี้ไม่ผ่านมือบ็อกดานโนวิชครับ
ทอหันไปเจออภันุพงศ์ก็โอเคยิงลูกที่เสาแรกเอาแล้วซ้ำ
โอ้ลูกนี้ ซ้ำโอ้เรียบร้อยได้เปล่า
เรียบ ได้ไหมได้ครับศิวกรเตียตระกูล
ได้ดิได้ดิ โอ้เป็นต้องชมตั้งแต่ศิวกรพลสันนะครับที่ยิงอัดเข้ามาครับ แล้วก็เป็นศิวกรเตตระกูลนะครับชาร์จจ่อๆเข้าไปครับบีจีนำเป็น3-1ครับ
ศิวกร connection ครับจังหวะนี้ครับคือตัดกลับมาศิวกรพลสันได้ยิงก่อนครับ
ครับ
เซฟไม่ออกครับศิรวัตรปัดไปอยู่หน้าตัวเองครับแล้วเป็นศิวกรเตียตระกูลจิ้มไปดูจังหวะขึ้นมาครับ เป็น เนี่ยครับบอลจากแนวรับครับแล้วจ่ายยัดมาโอ้ต้องดูว่าล้ำไหมครับเบิ้ลมาโอ้ไม่ล้ำครับแบบนี้ครับ
ไม่ล้ำครับ
ศิวกรพลสันแตะเข้าขวาข้างถนัดกดลูกนี้เซฟแต่บอลไม่ไปไหนครับไปตกตรงนั้นเนี่ยศิวกรเตียตระกูลจ่อๆเลยครับ ปัดไม่ออกครับก็โดนลูกนี้ชาร์จเข้าไปครับ ไม่ล้ำหน้าด้วยครับยืนเช็คลายดีแล้วครับอาเฟยครับ
ลูกนี้ศิวกรพลสันเคลื่อนที่มารับบอลแรกดีนะครับ ไม่เล่นครับข้ามหลอก เปิดเข้ามาจังหวะนี้มงแล้วบ็อกดานโนวิชเอ้าลูกนี้
โอ้ย
พยายามฟ้องว่ามีธงแต่ว่าไม่ได้ครับเป็นบอลของขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับได้ประตูที่2ครับไล่ขึ้นมาเป็น 2-3
อาทิตย์บุตรจินดากระโดดชาร์จจ่อๆโอ้โห
โอ้โห
เดี๋ยวให้ดูท่าเซฟเลยครับ
คือผมว่าลูกนี้มันเหวอกันหมดอะบอลมันตกมาหมด
คือมันไม่คิดว่าบอลจะเป็นตรงนั้นนะแต่ที่แน่เนี่ยผู้ตัดสินไม่ให้ล้ำหน้านะครับก็คือให้เป็นประตูของเจ้าถิ่นขอนแก่นไล่มา
ใช่
2-3 จากอาทิตย์บุตรจินดาครับเดี๋ยวดูว่า จังหวะนี้ทำไมกองหลังไปหยุดเล่นครับหยอดมาแล้ว
อุ้ยมันเหมือนล้ำหน้านะ
คือถ้าบอลโดนจังหวะแรกอะล้ำแน่ครับ
ไม่ถ้ามี VR ผมว่าล้ำหน้าลูกเนี้ย
เนี่ยต้องดูว่าบอลจังหวะแรกอะโดนหรือเปล่าครับ
เพราะว่า อาทิตย์ห้อยออกมาคนเดียวอะจังหวะแรกอะ
ใช่ครับ จังหวะนี่ครับคือไม่ถ้าโดนธินกรเนี่ยล้ำแน่ๆครับโอ้โห คือจังหวะออกตัวเนี่ยถลำไปก่อนครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับ